สวัสดีค่ะ คุณยายสายเกษตรช่องคุณยายเล่าเรื่อง วันนี้คุณยายนำสาระดีเกี่ยวกับสูตรปุ๋ยมาบอกนะคะ เป็นสูตรปุ๋ยที่ช่วยให้การแตกกอรากตรึม เปลี่ยนใบเหลืองเป็นใบเขียว เปลี่ยนต้นโทรมเป็นสดชื่น พร้อมแตกหน่อผลิใบ สูตรที่ว่านี้ไม่ใช่ยาผีบอกนะคะ ตามยายมาค่ะ หากอยากรู้ว่าสูตรที่ว่านั้นมีอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูสูตรปุ๋ย ขออวดต้นไม้สวยๆที่ยายใช้ปุ๋ยตัวนี้รดทุกอาทิตย์ก่อนนะคะค่ะเลยนะคะ อันนี้สับปะรดสีค่ะ สับปะรดสีที่ใช้ปุ๋ยสูตรนี้กำลังแตกกออย่างดีเลย แตกกอดีกำลังสวย แยกใส่กระถางเล็ก โดยกำลังแตกกอเลย หน่อเล็กๆนี้นะคะ ต้นนี้กระถางนี้ยังไม่ได้แตกกอ ต้นนี้ก็เป็นกระถางอ่าเป็นต้นแม่ ต้นนี้ก็เป็นต้นแม่นะคะ ยังไม่ได้แตกกอ ก็ใบแข็ง ใบสีเขียวเข้มนะคะ พอการได้รับปุ๋ยที่เพียงพอ ลิ้นมังกรแคระที่ยายเลี้ยงกับปุ๋ยสูตรนี้นะคะ หน่อตรึมเลย หน่อตรึมเลย มีกี่หน่อคะต้นนี้ อ่า ต้นนี้รู้สึกว่าจะลงกระถางเมื่อเดือนธันวาคม เดือนธันวาคมนะคะ ลงกระถางแล้วก็ไม่ได้ดูอีกเลย วันนี้อยากให้ทุกคนดูก็เลยไปถอนขึ้นมา แตกหน่อดีมากเลยสำหรับปุ๋ยสูตรนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หน่อนะ แข็งใบเขียว สีเขียวเข้มเพราะได้รับปุ๋ยที่เพียงพอ น้ำหมักชีวภาพปลาทะเลเข้มข้น ถ้าไม่มีก็ไม่ได้จำเป็นต้องหานะคะ เพราะไม่ยากเลย น้ำหมักปลาทะเล น้ำหมักเข้มข้นที่ต้องใช้ไปผสมแล้วก็ไปเจือจางกับน้ำก่อน หากท่านไม่มีนะคะแทนได้ อะไรเอ่ย กะปินะคะ สามารถใช้กะปิแทนได้หลักดีน มีแคลเซียมจากปลาทะเล และก็และจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อพืชทุกชนิด วัสดุอย่างที่สอง วัสดุอย่างที่สอง เชื้อจุลินทรีย์เข้มข้นมากนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้ เครื่องดื่มชูกำลัง ที่จะต้องใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ ประกอบที่จำเป็นต่อพืช วิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก บี สิบสอง และใน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะมีน้ำตาลซูโครสที่จำเป็นต่อการเร่งราก กระตุ้นให้พืชดูดซึมธาตุอาหารไปใช้ได้ดี น้ำซาวข้าวมีวิตามินและแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อพืชนะคะ มีประโยชน์ต่อพืช เวลาเราล้างข้าวจมูกข้าวที่เป็นวิตามินก็จะหลุดมาอยู่ในน้ำซาวข้าว พอเรานำมาใช้นะคะ ก็จะมีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อพืชนะคะ ที่ทำของสไตล์คุณยายง่ายๆใช้ได้จริงไม่เยอะนะคะ ส่วนผสมใช้สูตรง่ายๆ หนึ่งต่อหนึ่ง โดยใช้ช้อนแกงในการ อ่าเป็นช้อนตวง ต่อน้ำซาวข้าว หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ อ่า แล้วก็ใช้สูตรน้ำซาวข้าว น้ำหมักชีวภาพ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช้ปริมาณ หนึ่ง ช้อนแกง สำหรับน้ำซาวข้าว ให้ใช้ปริมาณที่ตามใจชอบ ส่วนยายชอบเยอะ เพราะว่าน้ำซาวข้าวเราไม่ได้ซื้อได้หานะคะ ก็ทำเสร็จแล้วมีส่วนผสมทั้งสามอย่าง นำไปใช้ได้เลยไหม ไม่ต้องหมักต่อนะคะ นำไปใช้ได้เลย แต่ว่าด้วยเนื้อของปุ๋ยที่มันเข้มข้น ขอให้ เอาไป ละลายกับน้ำธรรมดา หรือละลายกับน้ำซาวข้าวก็ได้ น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร เป็นปุ๋ยน้ำแตกกอดี สาม ช้อนแกงนะคะ
ใช้ปุ๋ยน้ำเจือจางรดทุกสัปดาห์ ทำให้ต้นไม้งามเขียวแข็งแรงค่ะ
เป็นยังไงคะ กับสูตรปุ๋ยง่ายๆ บายคุณยายเล่าเรื่อง เน้นย้ำเลยนะคะ ก็คือสูตรที่ใช้ง่าย ทำง่าย แล้วก็ใช้ง่าย ไม่สลับซับซ้อนนะคะ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อยากติดตามคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณยายเล่าเรื่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ